ครับก็ขอสวัสดีครับผมท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ที่เข้าร่วมรับฟังนะครับการนำเสนองานวันนี้นะครับ ผมกังวานเป็นตัวแทนของในส่วนของขอนแก่น Smart City นะครับ ซึ่งขอนแก่น Smart City เนี่ยของเราผมเองเป็นตัวแทนของคนเมือง แล้วก็ร่วมกับทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ เป็นตัวแทนที่จะสื่อสารให้กับทุกคนได้เข้าใจได้เห็นเหมือนกันว่าการที่เราทำ Smart City ขอนแก่นเราทำเพื่อเมืองและบ้านเกิดที่เราอยู่นะครับ เป็นส่วนสำคัญ ซึ่ง Smart City ขอนแก่นเราใช้คำว่า Mobility ครับ Mobility Drive City ก็คือการใช้ระบบขนส่งนะครับมวลชนในการที่จะขับเคลื่อนเมือง เพราะว่าการใช้ขนส่งมวลชนขับเคลื่อนเมืองคือยังไงครับ เราใช้เรื่องของระบบขนส่งมวลชนที่เข้ามามีส่วนประกอบในเมืองทั้งหมด ห้า เส้นทางนะครับ ซึ่ง ห้า เส้นทางนี้จะมีทั้งในส่วนของ แอล อาร์ ที หรือรถไฟรางเบานะครับ ในส่วนของตัว Smart Bus นะครับที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ จักรยานแล้วก็ขนส่งมวลชนอื่นๆ เข้ามาเป็นส่วนประกอบ และมีการเชื่อมโยงกันในเมือง สิ่งนี้ทำให้เกิดการพัฒนาเมืองเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเนื่องจากระบบขนส่งมวลชนที่เกิดขึ้นในเมืองนะครับนั่นคือ แอล อาร์ ที อยู่บนเส้นถนนมิตรภาพ เรามีพื้นที่นะครับว่างเปล่าใจกลางเมืองอยู่ เราจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ครับให้เกิดเป็นเมืองใหม่ และเกิดเป็นส่วนที่มีคุณภาพในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะให้กับเมือง แล้วก็เป็นพื้นที่ Creative Space ให้กับคนเมือง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ที่เกิดระบบขนส่งมวลชนขึ้นมา มันเป็นพื้นที่ระหว่างขนส่งมวลชนหลักของรัฐบาลด้วยนั่นคือรถไฟทางคู่นะครับ ถ้าสังเกตจะสังเกตเห็นมันมีรถไฟสองเส้นนะครับ รถไฟทางคู่และรถไฟรางเบา ตรงนี้ก็จะเกิดพื้นที่สำคัญขึ้นอีกครับ ระหว่างขนส่งมวลชนสอง สองที่นี้นะครับทำให้เกิดการพัฒนาพื้นที่อีกเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนี้นะครับ เรายังไม่ลืมในส่วนของเมืองเก่านะครับ เมืองเก่าหรือ City Center นะครับ ส่วนเมืองเก่าของขอนแก่นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเมืองเก่าเหมือนใจกลางเมืองของจังหวัดต่างๆครับ ทั่วไปก็คือเป็นเมืองที่มีตึกแถวเยอะๆนะครับ แล้วก็ถนนจะรถเยอะ แต่ตึกแถวตรงนี้เนี่ยปัจจุบันจะไม่สามารถจอดรถได้แล้ว เป็นสิ่งสำคัญมากที่เรามองถึงการพัฒนาสำหรับเมือง เราอยากให้เมืองกลับมามีชีวิตนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ของเรามีสองส่วนทั้งที่ต้องทำใหม่แล้วก็บริหารจัดการพื้นที่เก่า ซึ่งพื้นที่ปัจจุบันนี้เรามีตัวอย่างของธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ในการที่ธนาคารประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายออฟฟิศอยู่ในเมืองเหมือนเดิมครับ แต่ย้ายที่ ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กลับคืนสู่ธนารักษ์ เราก็ใช้กลไกของเมืองครับ การมีส่วนร่วมของเมืองในการที่จะเข้าไป คุยกับธนารักษ์แล้วก็ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ใจกลางเมืองที่เป็นพื้นที่เปล่าแต่มีคุณค่า เกิดเป็น Creative Space ครับ พื้นที่กิจกรรมของคนเมือง เป็น museum ของธนาคารแห่งประเทศไทย อยู่ใจกลางเมืองติดกับโรงเรียนด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสำคัญที่ว่าทำไมเราถึงมีหลังจากที่มีขนส่งมวลชนแล้วสามารถ drive city ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ เมืองเองเรายังมีการแบ่งพื้นที่ตรงนี้ในส่วนที่สองที่เกิดเมือง เราเราทำให้เมืองเก่ามีชีวิต เราใช้ระบบขนส่งมวลชนที่เข้ามาในเมือง ทำยังไงให้เป็นเมืองกระชับครับ พื้นที่ที่สองที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์ราชการ เราพัฒนาศูนย์ราชการให้เกิด มีการใช้พื้นที่ให้มีศักยภาพสูงขึ้นนั่นคือ การพักผ่อนอาศัยของข้าราชการอยู่ในพื้นที่ข้าราชการนะครับ แล้วก็สามารถลงมาทำงานข้างล่างได้เลย อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่เมืองเก่านะครับ เดี๋ยวต่อไปท่านอาจารย์ประกรณ์ชัยจะพูดในเรื่องของ การอนุรักษ์พลังงานครับผม
ครับครับ ก็สำหรับขอนแก่นเนื่องจากว่าโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับเป็นโครงการเพื่อเมืองนะครับดังนั้นการบริหารจัดการพลังงานนะครับเราจะบริหารจัดการพลังงานนะครับผ่านระบบ Smart Microgrid ของเรานะครับซึ่ง Smart Microgrid นะครับเราก็จะมี center ในการบริหารงานที่เป็นนวัตกรรมนะครับของเราคือ เอส ซี โอ พี ซี นะครับศูนย์ Data Center ซึ่งจะ บริหารจัดการนะครับพลังงานทั้งเมืองนะครับผ่านนะครับ มีนะครับแหล่งผลิตพลังงานหลักๆก็คือมี solar rooftop นะครับในพื้นที่แต่ว่านะครับเมื่อเมื่อผ่านการคำนวณแล้วเนี่ย solar rooftop นะครับจะไม่พอเพียงสำหรับการ จ่ายเข้ามาได้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเราจึงมีโครงการนะครับ solar floating นะครับซึ่งเป็นโครงการที่เรานะครับจะมีโซล่านะครับที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับโดยที่ตั้งอยู่ที่บึงนะครับทุ่งสร้างนะครับซึ่งจะ feed พลังงานผ่านระบบนะครับ distribution ระบบจำหน่ายนะครับของ Smart Microgrid เข้ามานะครับแล้วก็ในพื้นที่ก็จะมีส่วนของการผลิตพลังงานอีกรูปแบบก็คือไบโอแก๊สเนื่องจากว่าขอนแก่นเราเป็น hub ด้าน bio economy นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะนะครับนำไบโอแก๊สเข้ามาผลิตพลังงานภายในซึ่งนะครับจะทำนะครับผลิต ซี โอ ทู ที่น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับพลังงานฟอสซิลนะครับแล้วก็ในส่วนของ Energy Storage นะครับเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง นะครับดร.ทวรัตน์ได้พูดถึง Demand Response นะครับ แบตเตอรี่ storage ตัวนี้นะครับจะเก็บพลังงานส่วนหนึ่งนะครับเอามาใช้นะครับในการลด peak ในช่วงกลางคืนด้วยนะครับซึ่งนะครับในในพื้นที่ solar floating เนี่ยนะครับก็จะมีนะครับการผลิตพลังงานที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ feed พลังงานเข้ามาในระบบนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราบริหารจัดการนะครับพลังงานผ่าน เอส ซี โอ พี ซี แล้วก็นะครับมี Smart Building Management นะครับในการนะครับช่วยประหยัดพลังงานได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะสามารถที่ทำให้พลังงานนะครับเราประหยัดได้มากแล้วก็นะครับอาคารของเรานะครับก็ได้ออกแบบตามมาตรฐานทรีนะครับซึ่งระดับแพลตินัมนะครับซึ่งจะช่วยให้นะครับอาคารนะครับใช้พลังงานน้อยมาก แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวที่อยู่ในบริเวณนะครับพื้นที่ของเราขอนแก่น Smart City ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะช่วยให้นะครับเมืองเราร่มรื่นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับรถที่เข้ามานะครับและใช้ในพื้นที่นะครับเราจะเป็นรถไฟฟ้านะครับยานยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับแล้วก็มี Fast Charging Station นะครับแล้วก็ Normal Charge นะครับที่ Parking Lot นะครับแล้วก็เพื่อที่จะสามารถนะครับให้รถทุกคันนะครับที่เข้ามาในพื้นที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็บนสถานี Fast Charging ก็จะมี Solar Roof นะครับเพื่อจ่ายพลังงานเข้าด้วยดังนั้นนะครับเราก็จะเป็นเมืองที่เป็น full นะครับพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถประหยัดได้นะครับผม
ครับผม นอกจากนี้นะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ขอนแก่นเองเราได้เริ่มไปแล้วในส่วนของ รถบัสนะครับซึ่งเป็น smart bus ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังเริ่มดำเนินการเป็นการสร้าง learning curve ให้กับ ประชาชนนะครับสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ ทุกอย่างจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าขาดความร่วมมือหรือ good governance นะครับขอนแก่นเองมีความร่วมมือกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนขององค์การปกครองท้องถิ่นนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นภาคของมันสมองรวมไปถึงภาคประชาชนแล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับตรงนี้มีการสานเสวนากันมาอย่างต่อเนื่องสร้างความร่วมมือนะครับในทุกๆโครงการโดยเฉพาะอย่างเช่นโครงการขอนแก่น smart city ตอนนี้นะครับเรื่องของ ไอ โอ ที ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราให้ความสำคัญทางเทศบาลเองก็ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทาง ไอ โอ ที Consortium เรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะ implement Smart Parking Smart Solution นะครับ Smart Pollution Smart Flooding ครับผมที่เกิดขึ้นในขอนแก่นในปลายปีก็จะใช้ LoRa เหมือนกันนะครับกับหลายๆเมืองที่จะใช้ในการส่งสัญญาณเพื่อให้เกิดคุณภาพและตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราบอกว่า Smart City Operation Center ทำยังไงเราจะรวบรวมข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลของเมืองครับเข้ามาที่ Operation Center แห่งนี้หลังจากนั้นเราสามารถ Analytics มันครับ สร้างมันเกิดเป็นนวัตกรรมขึ้นมาใหม่สร้างมันเป็นข้อมูลใหม่ๆเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์กับคนเมืองเกิดประโยชน์กับคนที่เข้ามาอยู่ในเมืองครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถมีสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็น innovation ต่อเนื่องไปอีกได้ในวันข้างหน้า ความร่วมมือที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นไม่ได้มีแค่เรื่องของ ความร่วมมือระหว่างสามภาคส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับเรามี เอส พี วี หรือ Special Purpose Vehicle เกิดขึ้นมาแล้วในขอนแก่นคือความร่วมมือระหว่างห้าเทศบาลท้องถิ่นจดทะเบียนบริษัทจำกัดสามารถดำเนินการขนส่งมวลชนในพื้นที่ของตัวเองได้นี่ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมครับของทางขอนแก่นที่เกิดจากความร่วมมือและหาทางที่ทำไงให้สามารถพัฒนาบ้านเมืองตัวเองได้นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังมีโครงการอีกเยอะแยะมากมายในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานเรื่องของการ ใช้รถแชร์ใช้นะครับ รถไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงการทำเมืองกระชับให้เกิดขึ้นในเมืองนะครับ การสร้างเมืองกระชับคือการที่เราไม่อยากให้คนอยู่ด้านนอกครับ อยู่นอกเมืองกระจายเต็มไปหมด ทำงานต้องแยกกันเข้ามาทำงาน ขากลับก็ต้องแยกกันกลับบ้าน ทุกอย่างมันเกิดปัญหาหมดเลย เราจะทำไงให้เมืองของเราเกิดมีชีวิตกลับคืนมา คนพักอาศัยอยู่ข้างใน การเดินทางน้อยลง ประหยัดพลังงานมากขึ้นเยอะมากนะครับ รวมไปถึงภาคเศรษฐกิจที่สำคัญที่เกิดขึ้นในเมือง จะต้องมีชีวิตกลับคืนมานะครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่พวกเราทั้งหมดนะครับทำวันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นภาษิตกรีกครับ ชายชราปลูกต้นไม้ที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้อาศัยร่มเงา นะครับ วันนี้พวกเราทำในสิ่งที่ประโยชน์จะเกิดขึ้นใน ช่วงของยุคลูกหลานของเราครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะครับตัวแทนจาก
เก่านะครับ พื้นที่ใจกลางเมืองเก่าก็จะมีการพัฒนาเป็น smart city อีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว เมืองเก่าใจกลางเมืองของทุกจังหวัดของทุกเมืองเนี่ยจะถูกลืม พื้นที่แพงมาก ตึกแถวตามเมืองเนี่ยจะเขาเรียกว่าราคาสูงแต่ค้าขายไม่ได้นะครับ ถ้าสังเกตคราวนี้เราจะใช้ขนส่งมวลชนเข้ามา drive พื้นที่เมืองเก่านะครับ การเข้าถึงพื้นที่เมืองโดยใช้ขนส่งมวลชน มีทางเท้า มีทางจักรยานที่ดีขึ้น การพัฒนาพื้นที่ในโซนเมืองเก่าเราจะพัฒนาในสองส่วนหลัก โซนของศูนย์ราชการนะครับ จะมีในส่วนของ Smart Building เพื่อที่จะ ก็เรียกว่าศูนย์ราชการจะมี Mixed Use มากขึ้น คนที่อยู่อาศัยข้าราชการต่างๆก็อยู่ในพื้นที่นะครับ สามารถใช้ชีวิตตรงนี้ให้เกิดความ smart ลดการเดินทาง ลดการใช้พลังงานนะครับ รวมไปถึงพื้นที่ใจกลางเมืองอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราดำเนินการไปแล้วก็คือการใช้พื้นที่ ตัวนี้ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเก่า สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ย้ายสำนักงานนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้กลับไปสู่ธนารักษ์ เราใช้กลไกของเมืองครับ เทศบาลกลุ่มธุรกิจในเมืองร่วมกันแล้วก็คุยกับธนารักษ์เกิดโครงการธนารักษ์ใจกลางเมืองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่สำหรับคนเมือง Creative Space รวมไปถึงในส่วนของพวก museum นะครับที่เป็นธนาคารประเทศไทยเก่าอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่เป็นตัวอย่างครับ ซึ่งกำลังดำเนินการดูตัวอย่างจากทางกทมพวกเราก็ได้มีการมาดูงานนะครับ ทั้งห้องสมุดกรุงเทพ ที ซี ดี ซี ต่างๆ ในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เกิดเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ใจกลางเมืองให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ รวมไปถึงพลังงานนะครับ แล้วก็ไม่ลืมถึงเรื่องการดีไซน์ Green Building ต่างๆ ให้มีกระจายอยู่ตามพื้นที่นะครับ แล้วมีการใช้พลังงานโดยมีคอนเซ็ปต์ของ Swarm Building นะครับ และเปลี่ยนข้อมูลระหว่างตึก เพราะเราใช้ ไอ โอ ที ด้วยในเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานนะครับ ที่จะมีการ manage พลังงานในการใช้ระหว่างตึกแล้ว เราเป็นเรื่องของ Big Data นะครับ เพราะขอนแก่นตอนนี้กำลังเดินเรื่องของ Smart City เพราะ Smart City ก็คือเราไม่ได้คำนึงถึงแค่ Wi-Fi นะครับ เรามองถึง ไอ โอ ที เราจะมีศูนย์เขาเรียกว่า เอส ซี โอ พี ซี หรือ Smart City Operation Center ในการที่จะควบคุมข้อมูลต่างๆของเมืองนะครับ อนาคต Smart City แต่ละส่วนจะถูก plug in เข้ามาใน เอส ซี โอ พี ซี นี้ หลังจากนั้นจะเกิด Big Data ก้อนหนึ่ง เราจะทำการ Analytics และเกิดประโยชน์กับคนในเมืองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดแค่กับคนในเมืองนะครับ คนที่เข้ามาในเมืองครับผมก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ครับ สีส้มนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ light rail แล้วก็จะมีพวก smart bus ที่เป็น อี วี นะครับ รถจักรยานแชร์ใช้ทุกอย่าง ใช่ครับผม วิ่งวนอยู่ในเมืองด้วยครับ ทั้งหมด ห้า เส้นทางนะครับ ก็จะมีในรายละเอียดครับผม รวมไปถึงสุดท้ายเรามี Solar Floating ที่บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งเราดีไซน์ไว้แล้วนะครับ ครับผม ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า อยู่บนบ่อบำบัดน้ำเสีย
อยู่ตรงบริเวณไหนฮะของเมือง
อยู่ตรงขอบเมืองตรงนี้เองครับผม อ่าครับ
บึงบึงแก่นนครอยู่ไหนก่อนดีกว่า
บึงแก่นนครอยู่ตรงนั้นครับ
บึงแก่นนครอยู่นี่
ครับผม ครับผม จะมีบึงทุ่งสร้างตรงนี้ ครับผม ซึ่งจะมีพื้นที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
อ๋อทางด้านนู้น
เราใช้ solar floating ครับผม มขอยู่ตรงนู้นครับผม อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะครับโทษอันนี้ทุ่งสร้างครับ
มอคอ
นี่มขครับ ถูกต้องครับ
ทุ่งสร้างและเทศบาลก็อยู่แถวนี้นี่ไอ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 ศาลากลาง
ครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับผม ศูนย์ราชการที่เราบอกเราจะพัฒนาพื้นที่ให้เป็น mixed use มากขึ้นครับผม
อ๋อ
ครับ แก่นนคร
เออบึงแก่นนคร
อ๋อ บึงแก่นนครอยู่อยู่ทางนู้นครับ ขยับไปนิดนึงครับผม ใช่ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยย้ายจากตรงนี้ไปตรงนู้น เราก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็น
ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่เหรอฮะ
ตรงตรงสีส้มครับผมใช่ครับ
อ๋อตรงนู้นย้ายย้ายไปไหนฮะ
ย้ายบึงแก่นนครครับ
อ๋อย้ายไปไกลเลยแล้วตรงนั้นจะพัฒนาเป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ครับผม จะเป็น Creative Space ครับผม ใจกลางเมืองเพราะติดกันเป็นโรงเรียนแก่นขอนแก่นวิทยายน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มาก ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับใจกลางเมืองครับ
แต่โรงเรียนยังอยู่
โรงเรียนยังอยู่ครับ อยู่ติดกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ